ท่าข้าม
ท่าข้าม อำเภอท่าข้าม
ข้ามมาหลายขั้นเลยเนี่ยคนเนี้ย
แหมแล้ว ใส่เสื้อราชปะแตนซะด้วย
เขาเรียกรถอีแตน
พูดถูกไหมเนี่ย
ราชปะแตน
นี่ไปหามาจากไหนโอ้โหไวน่าดูเลยซื้อมาเผื่อบ้างไหมเนี่ยเพื่อน
หาไว้แล้ว
และที่สำคัญเรามาอยู่ที่บ้านพ่อออกพญาเดชา มาอยู่ในฐานะลูกบุญธรรมของพ่อออกพญาแต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือต้องดูแลทำความสะอาดบ้านให้กับพ่อ
ใช่ พ่อให้กินดีด้วยนะ
แต่วันนี้แปลกนะเห็นไหมคนเขาใส่ชุดแต่งตัวสวยมากเลยอะ
เฮ้ยที่นี่เขากินกันรูปร่างสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ก็ใช่จะเดินไปทางนู้นไม่รู้จัดงานอะไร
รูปร่างดีๆผิวดีๆ
คนในเมืองเนี่ยเห็นพ่อมีในครัว
อะไร
เห็นพ่อเขาให้ใช้ให้ชงให้กินอยู่อะ
กินอะไร
ไอเนี่ยน้ำขิงอะ
โน้ต
ไม่ใช่
ออนเท
ออนเนตคอลลาเจน เห็นพ่อก็มีทั้ง3สูตรเลย
มีสูตรอะไรบ้าง
มีไอ้ที่เป็น กระป๋องใหญ่ๆอ่ะเพิร์ลคอลลาเจนพลัสเนี่ย
อ๋อเหรอ
ก็ถามว่าทำไมพ่อต้องกินตัวนี้ล่ะเขาบอกว่าเขากินคือบำรุงพวกกระดูกไขข้อ
ทำไมอ่ะ อ๋อพ่อแก่แล้ว
แล้วก็ผิวผมเล็บเพราะพ่อเขาอายุเยอะแล้วแต่พ่อบอกว่าให้ผสม
พ่อเยอะ
ตัว พีชไปด้วยคอลลาเจนพีช
อ๋อกินผสมกันได้ด้วยเหรอ
เพราะว่าตัวพีชเนี่ยจะช่วยพ่อทำงานหนักไงนอนน้อยใช่ไหม
เออ อ่า
พักผ่อนน้อยก็ต้องกินตัวพีชเข้าไปหน้าจะได้ใสๆ
กูจะได้กินมั่ง
แล้วก็ริ้วรอยอะไรมันก็จะหมดไปด้วย
แล้วอีกอันหนึ่งอะไรนะ
ก็ การหนึ่งก็ฟุตพันไง
วุ้นพัน
เดี๋ยวไปเจอแดดหน้ามันเนี่ยเองก็กินได้พ่อเขาบอกว่าเขาให้เรากินได้นะ
เจอไฟทุกวัน เนี่ยแดดไฟร้อนอ่ะ
ก็ใช่ไง แกก็ต้องรีบกินเลยและเขาใช้ให้ไปซื้อให้ด้วยวันนี้บอกมีโปรโมชั่น
เหรอโปรโมชั่นอะไรสนใจ
ก็ถ้าซื้อทั้ง3สูตรนี่ 1,290 บาท เอาตังค์มา
ติดเอาไว้ก่อน
อ้าว แหมแล้วทำท่าอย่างก็จะแกะ
โปรโมชั่นเท่าไหร่นะ
1,290 บาท
ได้3สูตรเลย
ได้ทั้งเพิร์ลคอลลาเจนรสพีชรสฟุตพันเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แต่ว่าถ้าอยากจะลองก่อนนะเป็นไอ้นี่ไงแบบพกพาเป็นกล่องอะ
เหรอ
199 บาท ไปซื้อไปลองสิ
อ๋อมันมีแบบพกพาด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวพ่อตื่นก็ต้องชงให้เขากินแล้ว
แล้วเขาหุ่นเขาเพียวดีจังเลยในคนในเมือง
กาแฟ
กาแฟอะไร
คอฟฟี่โก
อยู่ที่ไหนนี่กูถามจริงๆแล้วค่ะ
นี่ไงเนี่ยลองไปซื้ออะไรเนี่ยตรงเนี้ย
เอ้า อยู่แค่นี้
สงสัยอะไรก็ไปถามก็ได้เลย
โอ้ยฟรี
กินฟรีด้วย
ได้กินฟรีได้
ใช่เห็นไหมฝัก
2 แกลลอน
<laughs> นี่จะไม่โปร่งแสงเลยใช่ไหมเนี่ยตัวเนี่ย
อะไร ฝักมือเรียก
นู่นเห็นไหมกินฟรี
อ๋อให้ไปกินตรงโน้นให้ไปกินฟรีไปลองชิมดูได้เหรอครับ พี่เต้นให้ดูก่อนเต้นให้ดูก่อน
ไปจะลงไปกันใช่ไหม
เดี๋ยวเขาครั้งงานหน้าถ้าเกิดเขามามึงเอาเขามาเต้นแขกด้วยนะ
<laughs>
เห็นเต้นแข่งกับเด็กใหญ่เลย
ไม่ได้ก็ต้องขายของข้างล่าง
อ่า
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
อะไรอะ
ว่าจะถามอยู่
ว่า
ในเมืองนี่สำคัญที่สุดเลยนะนอกจากการแต่งกายแล้วเนี่ยการพูดการจาภาษาคนในเมืองเนี่ยเขาก็พูดไม่เหมือนที่บ้านนอกนะ
ไม่เหมือนหรอก
เรื่องนี้เองรู้ยัง
สำเนียงมันต่างกันเว้ย
รู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ไปพูดมั่วอายเขา
รู้ มึงเห็นกูแต่งตัวนี้กูไม่ได้แต่งเล่นๆนะกูแต่งมาเรียนนะเนี่ย
นี่ ไปเรียนภาษาคนในเมืองมาเหรอเนี่ย
เออ
เอาแล้วทำไมไม่ชวนกันเลยไอ้ผง
ก็พ่อเขาส่งกูไปก่อนเลยเขาบอกกูคนพูดจาไม่ค่อยเพราะ ไปก่อนเลยคนในเมืองเนี่ยสมมุติว่าเราอยู่บ้านนอกใช่ไหมเราจะพูดกันเฮ้ยไอ้แขวนเว้ยไล่ควายไปทีเว้ยควายมึงจะกินข้าวกูอยู่แล้วอันนี้เราพูดกันตามภาษาบ้านนอกเราพูดกันจากระโชกโฮกฮากนะแต่ว่า
เออ สอนหน่อย อืม อ๋อ เอออันนี้บ้านนอก
เราอยู่ในเมืองเราพูดประโยคเดียวกันแต่สำเนียงเนี่ยแตกต่างกัน
พูดประโยคเดียวกันแต่ว่าสำเนียงแตกต่างกัน
ใช่
น่าจะเป็นยังไงอ่ะ
เราพูด คุณแผนฮะ คุณแผนช่วยไล่กระบือไปถี่สิฮะกระบือคุณจะทานข้าวผมอยู่แล้วนะฮะ
อ๋อ
จะพูดกันอย่างนี้
อ๋อนี่สำเนียงคนในเมือง
คุณครับ
อ๋อ
เธอผม
คุณ คุณเฮออย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยคุณฮอ แม่ฮอ
เออ
จะ
หาอยู่นั่นนะหาเนี่ยหา
หาอะไรจะหาอะไร
อ่ะก็คุณเฮอ ใช่ไหม ไม่อันนี้มันง่ายเรียนมาก็เลยรู้ไง
แล้วมีอย่างอื่นไหมล่ะกูพูดได้
แต่ได้ลองต้องลองภูมิสักหน่อย
อะไร
ว่าไปเรียนมาเนี่ยได้อะไรมาบ้างสมมติว่าเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะใช้เราไปตลาดแน่ๆเลยแล้วถ้าเราเดินไปเจอปลาช่อนเนี่ย เราจะซื้อปลาช่อนเราจะถามแม่ค้าเขายังไงอ่ะ
เราก็ถามแม่ค้าดิแม่ค้าฮะ ไอ้มัจฉาช่อนเนี่ยขายยังไงฮะ
ไอ้มะอะไรมะฉาช่อน
ปลาไงปลาก็มัจฉาช่อนก็ชื่อชนิดปลา
อ๋อ
ทับศัพท์อยู่แล้ว
โหยากนะเนี่ย แต่นี่มันง่ายไปหน่อยวะ
ไม่ยาก เหรอ
เอาไม่เอาปลาช่อนดีกว่า
เอาอะไร
เราเดินไปต่อเลย นู่นไปเจอนู่นเลย หัวปรากฏตากแห้ง
หัวปลากด
<laughs> จะซื้อเขาเนี่ย
ตากแห้งด้วย
ดูสิ หัวปรากฏตากแห้งไหม
แม่ค้า
มันจะรู้ไหม
ศีรษะมัจฉามรกตนี่ขายยังไงฮะ
ได้เหรอ
เขาหลังมึงกินง่ายๆเดี๋ยวปลาดุกปลาอะไร
ไม่มันก็ต้องลองดูไงอย่างนี้อยู่ได้
อยู่ได้
แต่ว่าถ้าอยากได้เป็นหัวปรากฏตากแห้งแต่ว่าแห้งกำลังพอดีพอดี ไม่แห้งแกกอะ
แม่ค้าฮะ
เออ
ไอ
หัว
ศีรษะมัจฉามรกตเหมาะเหมาะ
ฮะ
แห้งเหมาะเหมาะไม่เอาแห้งแกรก
โหได้สำเนียงคนในเมือง
อย่างไรเล่า
โอ้ยากอ่ะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งไอ้ผง
เออ พูดให้มันเพราะๆก็พอ
เออพูดเพราะๆพูดจาให้สุภาพ
อ่า อืม
เออพูดจาให้สุภาพแบบนี้เราจะได้คุยกับคนในเมืองได้แต่ว่าวันนี้พ่อไปในเมืองแต่เช้า
ใช่
รู้สึกว่าน่าจะกลับมาแล้วแต่ว่านอนหลับอยู่ในห้อง
อืม
มีอะไรให้ทำอีกไหม
อืม
เห็นไหมวันนี้คนแต่งตัวคล้ายๆเลยเนี่ย
ยังเห็นคนแต่งตัวสวย
ไปทางนู้นเนี่ยไม่รู้จัดงานอะไรกัน เด็กเล็กเด็กน้อยก็แต่งกันหมดเลย
ลองเรียกก่อนลองเรียกก่อน นั่นแหละเรียกเลย โทษนะคะ ข้าหลวงมนทาอยู่ไหมคะ เราไม่ดู ตื่นเต้นว่ะเออเงียบวะ
สงสัยจะมีเรื่อง
ทำไมอ่ะ
รถวอวิ่งผ่านไม่ได้ยินนะ
ทำไม
เรียกอีกสิ
ฟังดีๆก่อนไม่ใช่ใช่เสียงรถเหรอลองฟังใหม่
โทษนะคะ ข้าหลวงมนทาอยู่ไหมคะ
เสียงแบบนี้
แสดงว่ามีรถชนกันแน่ๆเลย
ไม่ใช่แสดงว่าเป็นคนตอแหล
เฮ้ย พูดผิดหรือเปล่า
เป็นคนงอแง งอแง
หูไม่ค่อยดี
เป็นคนงองแง
<laughs> เฮ้ยหรือว่ามาจากในเมือง เฮ้ยเฮ้ยมัน
เฮ้ย มาใช่แน่ๆเลยตอบดิ
นั่ง เดี๋ยว
ตอบเลยคนในเมืองเขาถามว่า
จะเอาอะไรไปตอบเอาไอ้นี่ไหมไอ้ ศีรษะมัจฉามรกตเนี่ยเอาไหม
เออ ไม่ใช่เอาไว้นี่
ขอบคุณนะคะ
แห้งแกรกแกรกนะครับ
ไม่ต้องแห้งกองให้แกเอาน้ำไปเอาน้ำมาเดี๋ยวกูคอยต้อนรับเขาก่อน
ตอนรับดีๆนะเสียชื่อพ่อเขาหมด
เอา
ทำไมเงียบเนี่ยนี่เงียบไปแล้วนะเนี่ยก็เรียกไปแล้วไง
คนในเมืองด้วย ออกไปต้อนรับ
ข้าหลวงมนทาอยู่ไหมคะ
อ๋อนางข้าหลวงมณฑาไม่อยู่แล้วฮะจะอยู่ก็แต่เท้าสามมนนี่แหละครับ
ไอ้บ้านนอกเรื่องนี้เขาไม่เล่นกันแล้ว
เตรียมน้ำก่อนนะ มีอะไรก็เรียกแล้วกัน
เออ
เข้ามาได้ไหมคะ
มาหานางข้าหลวงมณฑาใช่ไหมครับเชิญด้านในก่อนครับ โอ้โห
แล้วค่ะ
ยังลิงยังข้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 โอ้โห
พี่ขา ที่บ้านเนี้ยพี่อยู่คนเดียวเหรอคะ
อ๋อผมอยู่กันหลายคนครับ
หลายคนเหรอคะกี่คนถามเลยถามกี่คนละคะพี่
สี่คนได้ครับผม
เฮ้ยสี่คน
ครับผม
มีใครบ้างล่ะคะ
ก็มีผมกับเพื่อนแล้วก็พ่อพญาเดชาแล้วก็นางข้าหลวงมณฑา
เพื่อนพี่มีเพื่อนเหรอคะ
ครับผม
แล้วขอถามเลยหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม
พี่กับเพื่อนพี่อะค่ะ
ครับ
ใครหลอกกันล่ะคะ
อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่าผมกับเพื่อนผมเนี่ยรูปร่างมันเบียดเบียดกันอยู่เลยครับ
อุ้ย ถ้าเบียดแสดงว่าเพื่อนขี้เหร่สิคะเนี่ย
อ๋อใช่ครับเอาที่เสียงเรียกเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูเองค่ะพี่ค่ะ
แสดงว่าผมบอกเพื่อนผมถูก
พี่บอกเพื่อนพี่ว่าอะไรคะ
ผมว่าเธอน่ะเป็นคน งอแง
อ๋อ เพื่อนอยู่ไหนอะคะขอ
ไม่
ดูหน้าเพื่อนได้ไหมคะ
แผนโว้ยมีคนเขาอยากเจอนะไป
รีบเรียกเพื่อนเข้ามา
เตรียมน้ำมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนเอาเลยเปล่า
ไม่ต้องให้กินแม่งละ
เอ้าทำไมอ่ะ
ปากไม่ดีไม่ชอบ
ไอคนเมื่อกี้ หนูอยากเห็นคนนี้มากกว่าสูงหล่อที่สูสีว่าจะหล่อหรือเปล่า
แล้วเขาเรียกทำไมไม่รู้จักเนี่ย
ไปดูแล้วว่าเพื่อนเขาหล่อ ดูหน้าเพื่อนเขาหล่อแค่ไหนมายังคะเพื่อนพี่มาหรือยังอะ
นี่แหละคนนี้แหละ
วันนี้ทำไม
นี่แหละคนนี้แหละที่กูบอกมึงว่าเขาตอแหล
พูดดีๆ เขาได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินหรอก
ทำไม เราพูดเบาเหรอ
<laughs>
หูกูตึง มายังคะมายัง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ขอดูหน้าหน่อยนะคะ
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีครับ
อุ้ย
โอ้โหโคตรแก่เลย
<laughs> สวยแน่
สวยแน่เลยครับ
ศรรามชอบแบบเล่นมุกอยู่ด้วยอะ ไม่เอาจริงไม่ต้องเล่นมุกแล้วแบบเนี้ย
อืม
ไม่เอาพี่คะ
ก็หน้าพี่เขาปูมาให้อำขนาดนี้
<laughs> นี่เขาเคืองมากเลย
ไป ยังไงหล่อหรือเปล่าเนี่ยไปใครจะดูก็ไปดู
เขาเคืองมากเปล่า
จริงๆอะกูก็ไม่กล้าเข้าหรอก
ทำไมอ่ะ
กลัวจะกลัวว่าจะรุนแรงกว่ามึง ไปเผชิญกับกูมั่ง
นี่จะโอเคใช่ไหม
ไปซิไปซิไป
เอ้ย
โอ้โห
สวัสดีครับครูนาฏศิลป์
ไม่ต้องพูด
เป็นไง
คนในเมืองนะ
มันไม่ได้หล่อธรรมดาหล่อยังไง
หล่อ
อุ้ย
อากาศ
ไอ้ผง
เข้าไปทำความรู้จักหน่อยสินะแป๊บเดียว
มาเชิญทางนี้เลย
ว่ากลับบ้านนอกเถอะ
ทำไมเรา
โหดูสาวๆในเมืองรูปร่างไงก็ไม่รู้
หล่อจริงๆ
เขาทำงาน
หล่อมากเลย
ไหนบอกว่ามาถึงแล้วก็กลับเลยไง
เยอะ
อยากให้เห็นหน้า
ทำความรู้จักก่อน มาเห็นหน้าปุ๊บแล้วกลับปั๊บเลยทำความ
มา กลับเลยกลับเลย
มีธุระอะไรอ่ะ
รู้จักกันก่อน
สวัสดีครับ
ก็ได้
จริง
เร็ว
จะไปคุยกับเขารู้เรื่องไหมเนี่ย
ฉันมีชื่อว่าอากาศ สวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าแผน
ไปกลับ
ไปเร็ว
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยกลับก็ได้มั้ง
ไม่ได้ต่อเวลาด้วย
ผมเหยียบเอง
อะไรอะ
คุณ
เหมือนจะโดนจีบแหละ
สุภาพสตรีทั้งสาม
สามคนเลยเหรอ
หนีอะไรอ่ะ
ตกใจเสียงนะคะไม่รู้ว่าใครเหยียบหางหมาเฮ้ยเฮ้ยค่ะ
ไม่ใช่คือว่าผมน่ะนานๆทีจะเห็นสาวๆในเมือง สวยถูกใจอยากจะร้องชม
ต้องชมคนไหนอะคะ
คนไหนอ่ะ
สามคนเลยได้เปล่า
สามคน
สามคนเลยได้ตั้ง
ได้สิพี่
อ่ะผู้ชายเขาจะชมเราก็ยืนให้เขาชมหน่อย จริง ๆ ก็ไม่ได้ติดอะไรหรอกตรงไหนบ้างดีอะคะพี่คะยืนตรงไหนบ้างดี
ชม กูนะ สามคนนี้เจอกูแน่
เฮ้ย ดีๆนะ
ไม่เน้นสวย
สามคนเลยไง
ไม่เน้นสวยเน้นประสบการณ์ กูจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก
คิดถูก
เป็นไง
ต้องยืนแบบธรรมดา
ชมสาม
ดูยืนแบบนี้ประสบการณ์กันล้วนๆ
ธรรมดาธรรมดา
ขอชม
ได้เลยค่ะ
ไม่เน้นสวยเลยเหรอ
ไม่เน้นสวยเน้นประสบการณ์มากๆ
ดีแล้วเนี่ย ไม่งั้นจะไปหาอีกนานเลย
พูดยังไงให้เหมือนว่าพวกเราขี้เหร่
สามคนเลย
ไม่ปัดกูซะด้วย จะพิสดูเรือนร่าง แม่ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ใหญ่กว่าเด็กกำลังพอเหมาะพอเหมาะ เหมือนหลอนตาลที่เขาเฉาะช่างหน้าเจาะอ่อเจีย หน้าแม่ยาว เหมือนดังเกีย ช่างงามนักเป็นหนัก
สวยเลยอะ สวย
นะ จะดูจมูก แม่ก็โด่งเหมือนจอมปลวกช่างสวยสะดวกงามเสด็จคอแม่ยาวเหมือนดังเป็ดช่างงามนักเป็นหนัก
เกือบแล้วเกือบแล้ว
นะ
สวยแล้วเกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้ว
เสียงดีมาก
จะดูปาก แม่ก็บางมันลางหมู จะดูฟันไหนยิ้มฟัน แม่ก็เหลืองอลามเหลืองเป็นธรรมชาติเหลืองโดยไม่ต้องเลี่ยม เหลืองอย่างนี้เขาเรียกเหลืองขี้ฟัน
ชิบหาย
ตรงไหนชมเนี่ย
สามคนอ่ะ
หาไม่มีแม้แต่คำชมเหมือนเรียกพวกกูสามคนมาว่า ยังไง
หาที่ชมอยู่
มึงเอาพวกกูสามคนมาประจาน
เปล่า
หรือยังไง มันชมเนี่ยกูไม่อยากให้มันเดินมาเลยทำไมอ่ะกูกลัวมาก กลัวคำชมมัน
สวย
สวยหรือเปล่า
สวยสวย
สวยงงงไงก็ไม่รู้
เป็นไง
เจ็บเอว
หนักใจไหมล่ะ
หนักอยู่ ทางโน้นทางโน้น
ประสบการณ์ก็อย่างเงี้ยแหละ อีโก้ก็จะเยอะหน่อย
มันรู้มากมันเล่นตีนกับเรา
คนนี้
คนนี้แหละ
เห็นแล้วนึกถึงเกสรเลย จะทำความรู้จักได้เปล่า
ทำความรู้จักได้
ต้องขออนุญาตพี่เมียก่อน
ไม่ต้อง พี่ญาติน้อง
ขอบคุณมากพี่ผม
จะคุย
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผมมีชื่อว่าแผนนะครับว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อ ฉันมีชื่อว่าอังกาบนะจ๊ะคือว่าฉันอังกาบเนี่ยเป็นนางข้าหลวงในวังหลวงถ้าหากว่าคุณน่ะขาดเหลืออะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรที่อยากได้รับความช่วยเหลือบอกฉันได้เลยนะจ๊ะฉันยินดีช่วยเสมอนะ
อืม
มากประสบการณ์มันก็ดีอย่างไม่ดีอย่าง
ยังไงอะ
ถ้ามากประสบการณ์แล้วบางคนน่ะขนมันก็เริ่มร่วง กูเอง
โอ้
ไม่ใช่
ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับพอดีว่าผมแผนแล้วก็ผงเพิ่งย้ายมาจากบ้านนอกครับมาอยู่ที่บ้านของพ่อออกพญาถ้าหากว่าวันไหนว่างๆคุณอากาศไม่มีอะไรทำไม่รู้จะไปไหนก็มาทักทายแล้วก็นั่งเล่นนั่งคุยกันได้นะครับ
ครับ
อ๋อ
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีมากๆค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คุณไม่รังเกียจฉันด้วย
เออ คุณรีบไปไหนหรือเปล่า